สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมทนายรณรงค์แก้วเพชร วันนี้จะพามาชวนพูดคุยเกี่ยวกับสาระไม่ต้องรู้ก็ได้ แต่รู้ไว้ก็ถือว่าดีกว่าคนอื่นที่ไม่รู้ครับ คดีเด็ดขาดหมายถึงอะไร ไม่ได้แปลว่าตัดสินแล้วหรือจบนะครับ ฟังดีๆก่อนแชร์หรือไปพูดต่อ เพราะเรื่องแบบนี้มันมีผลกับชีวิตคนจริงๆ ประเทศไทยมีสามศาลในกระบวนการยุติธรรม ศาลชั้นต้น ศาลที่พิจารณาคดีครั้งแรก ศาลอุทธรณ์ ศาลที่ใช้โต้แย้งแก้ต่างขอลดโทษ ศาลฎีกา ศาลสูงสุดตัดสินคดีแล้ว คดีถึงที่สุด ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ ญาติของคุณถูกจับข้อหาทำร้ายร่างกายบวกบุกรุก ศาลชั้นต้นตัดสินมาเลย ยี่สิบ ปี สมมุตินะครับ คุณไม่เถียงเลยเหรอครับ ไม่โต้แย้งเลยเหรอครับ ไม่อุทธรณ์เลยเหรอครับ หรือคดีศาลที่มีอยู่เม็ดเดียวไม่มีการล่อซื้อ ศาลตัดสินมา สาม ปี คุณยอมรับดื้อๆเลยเหรอครับ ประมวลวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งเก้าสามทับสามสี่ คำพิพากษาศาลชั้นต้นยังไม่ถือเป็นที่สุดหากคู่ความยื่นอุทธรณ์ภายในกำหนดเวลา คือถึงแม้ว่าศาลจะตัดสินแล้ว ถ้าอยู่ในระยะเวลายื่นอุทธรณ์คดียังไม่เด็ดขาดยังไม่สิ้นสุด โดยทั่วไปก็จะใช้เวลาประมาณ สามสิบ วันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแล้วแต่คดี อันนี้เป็นการประมาณโดยคร่าวๆนะ และอย่าลืมว่าอุทธรณ์ไม่ได้มีไว้เพื่อลดโทษอย่างเดียว เราอาจยื่นอุทธรณ์ขอลดโทษหรือเพิ่มโทษ หรือขอให้กลับคำพิพากษาได้เหมือนกัน ถ้าเราเห็นแย้ง สมมุติว่าทำคนตุยไปศาลตัดสิน สาม ปี ญาติเหยื่อจะยอมได้ยังไง เขาก็ต้องอุทธรณ์ต่อใช่ไหมครับ ในกระบวนการอุทธรณ์เราเรียกว่าเป็นกระบวนการโต้แย้ง อย่างเช่น การอุทธรณ์ขอลดโทษ กรณีเรารับสารภาพไว้ศาลชั้นต้นตัดสินลงมา เรารู้สึกว่าแรงไปก็ขอยื่นขอลดโทษ โดยอ้างเหตุบรรเทาโทษ เช่น ต้องเลี้ยงพ่อที่ป่วย เป็นคนดีมีหน้ามีตาในสังคมการงานดี และถ้ายังไม่พอใจคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ก็ยังยื่นฎีกาต่อได้ แต่ศาลฎีกาคือจุดจบของทุกอย่างนะครับ ศาลฎีกาตัดสินเท่ากับคดีเด็ดขาดทันที เว้นแต่ศาลจะไม่รับฎีกาก็จะจบแค่ นั้นนะครับ จบแค่ชั้นอุทธรณ์ สรุปแล้วตัดสินแล้วไม่ใช่คดีจบ คดีจบต้องไม่มีใครอุทธรณ์หรือฎีกาอีก เด็ดขาดหมายถึงไม่มีคดีคาอยู่ในศาลแล้วทุกคดีจบ หมดจริงๆ คำว่าคดีเด็ดขาดคนที่จะถามบ่อยก็คือนักโทษที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำนี่แหละครับ เพราะเขาจะเอาสิทธิ์คำว่าเด็ดขาดไปขอลดหย่อนผ่อนโทษตามสิทธิ์ของกรมราชทัณฑ์ต่อไปครับ